เพื่อนหลังมาหลังนี่
แตก แตก
อยู่กูเนี่ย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 
ตัวแล้ว แตกอีกตัวนึง
อาสนะเก็บสไนด์หน่อยดิตรงเต็นท์น่ะไม่ต้องเก็บแล้วเดี๋ยวพี่เก็บเอง
แตกหัวหัวสี่หัวห้าหัวหกหัวแปด
อีเหี้ยแม่งว่าอีกจังหน่อยก็ลง
อย่าเก็บอย่าเก็บกูเก็บเองต้อมเฮ้ย
แตกหัว
ของกูของกูบอก
แค่แตะกูระกูแหลกเลย
แตก
มันออกตีเลย
เข้าหัวกระบาล หัวกระบาล
แม่งโอ้ยเหี้ย
ก็จากที่ดู highlight กันไปนะครับ ก็หัวทุกแมตชชิลๆก็อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ชื่อว่า Hard นะครับ จะเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวก็ตาม highlight เลยเนาะ ก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ใครที่อยากเติมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ตามผมมาเนี่ยจะแจกโปรโมชั่นหรือเปล่านะ ก็จะเป็นตามนี้เลยตามโปรโมชั่นนะครับ ก็จะมีเซตห้าสิบปลอมนะครับ เติมห้าสิบได้ต้องยี่สิบห้าเซตเลยนะ แล้วก็จะมีห้าสิบจริงอีกนะครับผม แล้วก็เติมเก้าสิบได้เป็น snipe เนาะ แล้วก็พวกตัวละครเนี่ยมีตั้งแต่เอ่อเริ่มต้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ไปถึงตัวละครห้าร้อยที่ผมเล่นเลยนะครับส่วนดาวเนี่ยก็เติมแค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ก็จะได้เป็นดาวถาวรไปเลย ประมาณนี้ก็เพิ่มเลือดที่ผมงงในคลิปแบบว่าทำให้เลือด หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เออ หนึ่งร้อยสิบห้า ด้วยที ประมาณนี้นะครับ สำหรับรายละเอียดมีเล็กๆน้อยๆเนาะ ไม่ได้มีเยอะอะไรนะครับ แค่ไป รับชมในคลิปแล้วกันนะครับ เออ ขออีกอย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง คือโค้ดเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ผมจะเม้นเอาไว้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะปักหมุดเม้นเอาไว้นะครับ ว่าเอาโค้ดเนี้ย ใครที่ตามผมมาเนี่ย เอาไปใส่ในเว็บได้เลยนะครับ แต่เข้ากลุ่มก่อนนะ โอเค ไว้เจอกัน ในคลิปนะครับ ว่าจะเป็นไงบ้าง
โอ้ตอนแรกเสียดายมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวกูลบทิ้งแล้วเนี่ยกู
อ๋อมันมันเป็นเกมแนวเอาตัวรอดไงกูพูดผิดตรงไหนเนี่ย
ผมมีเดฟไงแล้วแบบ มันต้องกดแป้นพิมพ์เลขเลขพวกตัวเลขอะ
กูพูดถูกตรงไหน
ถ้าเดฟเป็นพวกกดแป้นพิมพ์ตัวเลขผมเล่นไม่ได้นะครับแม่งเสียดายจัด
ไอ้ต้อม ตีคนมาดีต้อม
โอ้กูจะตีมึงกูจะเอาอะไรไปสู้เขาเฮ้ยคนเริ่มมาแล้ว
งั้นกูได้ชิลแล้ว เฮ้ยมี snipe ด้วยเหรอ
กูตายเหมือนเดิมเนี่ย
โห snipe เก้าสิบใหม่นะครับ ผมอาจจะตายได้ก็ได้ อาจจะไม่ไหว โอ
ถ้าเราถ้าเราค้นเยอะเราไหวต้อมมึงตีมาดี
เอาเดฟออก เสียดายจัด ครับ
อาจจะตีไหมกูไม่ไหวหรอก
โอ้ยเก้าสิบเอ้ยห้าสิบใหม่มันก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะครับ
ตีมาดีเล่นห้าเนี่ย ก็หาตีดี
หาอยู่นะพี่หาอยู่
เฮ้ยแอดมินเลย
ครับ
พวกผมหาแน่แหละ
แอดมินมันโง่แอดมินไม่ทำควยหรอกไอ้เหี้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยโดนด่า
แอดมินรับตีมา
แอดมินมันรับหรือเปล่าเหี้ยมันน่าถ้ามัน
ขอดูก่อนนะครับว่า
พี่ใครวะน่ะ
ดูเหี้ย แอดมินมันเล่นอย่างกากเลยเหี้ยแอดมินอะ
อุ้ย
ดูมันยิงกูแล้วไหน
นี่
วิธีการเอาตัวรอด
กูเกือบตาย
มินครับแอดมินแอดมินมีตี้ไหม ผมอยากตี้ด้วยอ่ะผมมาเล่นคนเดียวอ่ะผมไม่มีลูกแคน
เออกูตีด้วยแอดมินกูก็ไม่มีใคร
เออ ตีกูมาแล้วกันพี่ออกตีกันเถอะ ต้องเล่นสองคนโอ้
แตก
จงจดจำชื่อกูไว้
เป็นไง ค่อยๆค่อยๆอาสุนะ แต่เอ้าโอ้แตกเลยสาเกือบเก็บหมดแล้วโอ้
เฮ้ย
ต้อมไม่ต้อมให้แอดมินตีไปเลยต้อม
เสียดาย เฮ้ยสไนแตกด้วยนะ
ไอ้ไขมัน
ขอเลยขอเลย
เออ
โอเคโอเค
ขอเลยเจอกูเลย มา เจอกูเลย ครับ เอ่อแม็กอันนี้แม็กอะไร แม็กไม่รู้เอาไปก่อนแล้วกัน
แม่ไม่ได้เก่งอะไรหรอกเยอะเลยเฮีย
เออมา เอารับตีไม่ได้
ต้อมไปให้แอดมินแอดมินตีไปหน่อยแอดมินเลขห้าแอดมิน
สวยสวยสวยเอามามามา โอเคใช่ไหมเอ
แพตตี้กูมาเนี่ยโอ้กูจะตีกับแอดมินโอ้โหล
ดับเบิลยู ก็ถูกแล้วไอ้สัตว์ตีกูนี่แหละ
ไอ้ไอ้ไอ้ต้อมมันตีแอดมินอยู่ปะต้อม
ไม่ได้ตีเว้ย
ได้ยี่ยี่มันคืออ้วน
โหเมื่อกี้กำลังมันเลยสไนตรงหรือเปล่าผมต้องลองนะครับ
ไปให้เป็นปะ
กูกูเพื่อนเพื่อนเพื่อน
โอเคสไนไม่ตรง
แอดมินตีมาหน่อยแอดมิน
เรียกอะไรวะ
สวยสวย มาไอ้เหี้ย
มาผมเข้าเลยแล้วกัน
มีสามตัวแล้วกูมาตัวเปล่ากูได้ห้าสิบใหม่เล่นหนึ่ง
สวยห้าสิบใหม่ นี่ไงเอาไปหนึ่งหัว
จงจดจำชื่อกูไว้
ตัวแตกกูแตกแน่
สวย ไอ้ชิจิไม่โดน แตก
ดาบเดียวสิ้นสอง
ไอ้สัตว์ สวยเพื่อนเก็บเก็บ ระเบิดระเบิด
เพื่อนเก็บคนทำไมเพื่อน
ระเบิด เอ้ากูได้สไนอีกเจียมเจียมเจียม อันนี้คืออะไรกระเป๋าเหรอ ไม่ใช่นี่ห้าสิบปลอม
เพื่อนเอาปืนไปเพื่อน
สวยสวย แบ่งกันเล่นไปเพื่อน ลองตาย
เอาดิเอาดิ เอาเลยเอาเลย
ไหนมันไปไหนหรอวะ
ตายตายตายแน่ตายหนึ่ง
นี่ไงเอาไปหนึ่งดอก ทำไมเลือดกูร้อยกว่าวะ ใช่เหรอวะ
ตรงไหนอีกวะ
อยู่ไหนไอ้ต้อมกูมีปืนใหม่ฮะป้าต้อม
เฮ้ยกูกูมีอยู่เล่นเลยเล่นเลย
สวยดีอย่างงี้
ปืนกับตัวน่ะ
เอาเลยเพื่อน
เราต้องไปเก็บสไนก่อนนะครับเก็บสไนดิส
เล่นไหนดีวะ
เฮ้ยกูโดนยิง
นะ
ช่วยด้วย
อืมเอาไป
สวย
ตายไอ้เหี้ยโง่เอ้ยทำไมยิงไม่เจอตายเพื่อนมันไม่
หนึ่งหัว
ไม่ปืนปืนห้าสิบไอ้ปืนเก้าสิบ
แทง
มาดิ
อ๋อสไนก็
ไปมาอีกตัวมาอีกตัวเอาดิ
เฮ้ยสไน
สไนเก้าสิบป่ะวะ
เก็บเลยเก็บเลย
เอ้ยตรงหลังนั่นน่ะกำแพงสไน
เอาดิเอาดิเอาสไนดิ
สไนสไน รอนะเพื่อน สวย มาดิสไนสองกระบอก
สไนเก้าสิบแตกต้อม
ระวังระวังกูดันให้กูดันให้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ตัวนึง
สวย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  ยิงไม่โดนเลยเพื่อน
กูยิงควายตายเพื่อนเพื่อน
โอ้
ต้อมเอ้ยเพื่อนสามารถเพื่อน
เกือบเกือบ
เพื่อนจะเก็บของกูเพื่อน
ไม่ใช่นี่หิวไอ้สัตว์
ขอขอนี้ก่อน
ไม่ไม่
เฮ้ยผมยิงไม่โดนจริงนะเนี่ย
อุ้ย
นี่ไงเอาไปก่อนหนึ่งเม็ด
สวย
เพื่อนเพื่อนเก็บทนายเก้า
นี่ไงเอาไปอีกหนึ่งเม็ด
เหี้ยเพื่อนเราไม่คมจ้าไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้ต้อมดาวมันช่วยอะไรวะทำไมไม่เห็นมีดาว
เอาไปอีกหนึ่งเม็ด
กูก็ไม่รู้อ่ะ
แอดมินเหรอขอหน่อยดิ แอดมินไอ้เพื่อนเพื่อนเก็บทนายเก้าสิบแต่ห้าสิบไม้หน่อยเพื่อน ไอ้เพื่อนจะตายเพื่อนจะตาย โอ้เพื่อนเพื่อน
โอ้ตายเย้ย
เซตอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเซตอะไรอ่ะไอ้ต้อมรู้ปะ
ปืนปืนนี้ก็มันก็เจ็บเหมือนกันนะนี่
อุ้ยมันระเบิดเลย
ปืนมันไม่ตรงไงนี่ขอข้ออ้างหน่อย
ไอ้ต้อมอันนี้มันคือเซตอะไรวะฟาร์มาร์อะ
ความหมายก็คือแจกนั่นแหละ
ขอขออีกเส้นหนึ่งเลย
ใช่เหรอ
ขออีกเส้นหนึ่งเลย โอ้สไนผมอยากเก็บนิดแหละแต่แบบ หิวไหมหิว หิวอะไรของกูวะเนี่ยแม็ก เอ ดับเบิลยู เอาใหม่ เฮ้ย ขออีกรอบขออีกรอบงานนี้ ไม่พลาดแน่นอน เพื่อนหามันดิ
เอาดิ
นี่ไงระเบิดไปดิ เร็วกูเลยหายไปไหนวะไอ้นั่นอะ หายแล้ว โอ้
เพื่อนกูแม่งของเยอะจังวะ
ทำไมเมื่อกี้มันเข้าหัวไม่ตายวะ ผมเล่นกลแล้วไม่ทะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกลแม่งดีกว่าเยอะเลยว่ะ
มาเพื่อนกูจับของช่วยมึงละ
ขออีกเส้นหนึ่งแล้วกัน โอ้เมื่อกี้เกือบหล่อแล้วไง สายยิงระเบิด ไปเพื่อน ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
หนึ่งตายหนึ่งเอาดิเพื่อน
โอ้บอกเลยถ้ามีตัวเดฟนะ
ดิเขาดิ
ตาย
จากห้าสิบช่วยมึงละ
<laughs> ไม่เป็นไรมีตัวเดฟก็ไหวเว้ย
ระเบิดระเบิดต้อม
สวยเก็บ
ได้ยินเสียงตีนแถวนี้
มีไม้ตัวไม้ตัวไม้ตัว
โอเคเพื่อน วิ่งก่อนวิ่งก่อน ตึ๊บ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 หันสวน
ต้อมหลังกำแพงป้อมทนายด้วย
แตงหนึ่ง ต้องช่วยเพื่อนก่อนครับ แตงหนึ่งสวย เอาชนะ เพื่อนโดน วิ่งก่อน วิ่งไปพี่ตูนทำไมเลือดกูร้อยสิบห้าวะ
เจอแม่ง
ใช่ปะผมผมเพิ่งเห็นเลือดเนี่ย
ของระเบิดตึมใครจะได้ไปวะของกลุ่มเนี้ย
วิสไนขอเลย
รีบมาเหอะ อย่าดิดว่ะเพื่อน
สวยเพื่อนเก็บเลยกูดิดเอง
ดิดิ
เฮียห้าสิบนี้ไม่ได้แจกด้วย
เดี๋ยวลงมาใหม่นะตี้มาแล้วเพื่อนเดี๋ยวไปเอาข้าวก่อน
แล้วข้าวหรือมึงดิไปเก็บของ
<laughs> ขอเก็บเองเลยอันเนี้ย ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า เก้าแปดเจ็ด หกเฮ้ยเสียงตีนห้าสี่ สามสองหนึ่งลาก่อน เมื่อกี้ได้คืนนะไม่ถือว่าอิ่ม คิดว่าเราได้คืนแล้วเริ่มใหม่ดีกว่า โอ้แต่พวกมันเยอะจังวะ มาดิ
เราอะครับ
แตกหนึ่ง
สวย
สวยเพื่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่เป็นไรไหวเว้ย
ผมยังวิ่งไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ
ปึ๊บ
มาละมาละ
เชี่ยมี snipe ด้วย โอ้โหมืดตึบเลยเชี่ย มืดตึบก็บ้าแล้ว หนีดิครับรออะไร อะไรแตก
เดียว
โอ้เพื่อนมาช่วยนานจังวะ
สวย
<laughs> ก็ยิงอีกตัวนึงดิเพื่อน ใส่ยิง snipe แตกแล้วนี่เซ็งว่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เว้ยชนะอย่าท้อชนะ
เดี๋ยวเพื่อนเล่นหน่อยเพื่อนเดี๋ยวกูลงมาแล้วไอ้ต้อม
ไหนมึงเรียกอะไรวะ
ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนตีมันไปดิ
ใช่วะถูกคนปะวะ
กูได้ห้าสิบหมายเลยล่ะ
เออถูกคนถูกคน มา ใส่กูใส่ยิงทุกเม็ดเลยเมื่อกี้
หน้ากูต้อมต่อ
เออ
เข้าที่หัวเข้าที่กระบาลและอัดตัวต่อ อุ้ยสไนอะไรมันรัวยังอ่ะ
ยังอยู่กู
ตายหนึ่งต้อมตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย
ทนายอยู่กูทนาย
สวยเพื่อนสวย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ด่วนเลยด่วนเลย
วิ่งอยู่เพื่อน
ยืนเลงไอ้ควายดูกระโดดโผล่ตีกระโหลกไอ้ที่ไก่
ทนายอยู่กู
แตก
มันเป็นเฮียอะไรบ้านไม่รักเลย
ทางขวา อ้าว ชิบหายแล้ว
ตายต้อมตาย
สวย
สวยสวยไอ้เชี่ยเนี่ยเจอกูเลยห้าสิบใหม่
กระโหลกไอ้เหี้ยคนละคนละคนละเวทอะกูเลยมึงอะ
เอาดีเอาดีเอาดีดิในในนี้มีทนายในนี้มีทนาย
คุยอะไร ฮะเฮียยิงนิดยิงหน่อยปากดีเลยโอ้
เว้ยไม่เห็นตัว
เพิ่งยิงได้เหรอเพิ่งเคยยิงคนตายครั้งแรกเหรอ
ยิงแม่มึงอะ
<laughs> ไหนวะ
แล้วมึงคุยอะไรพ่อแม่มึงอ่ะ
ดีเอาดีในนี้มีทนาย
แตกเพื่อน
ไปไป
ดาบเดียวสิ้นสอง
เพื่อนเอาไปเลยเล่นเล่นเลยเล่น
ต้อมคนมาเต็มเลยก้อมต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 ้อมไก่เก็บต้อมต้อมไก่เก็บต้อม
ไป เอาดีเอาดีอย่าเล่นตรงนี้เอาดีเอาดีส่วนดิส่วนตรงนี้ดิ
แตกไอ้เหี้ย หลุดขีดไอ้สัตว์ สวยเพื่อน สวยเพื่อนอู้โคตรคม
อยากให้กูได้จับตัวไหน
เย้
กูบอกให้สวนแม่งวิ่งหนีกูโอ้
<laughs>
ไม่ต้อมมึงฟังกูกูโดนด้านในเพื่อน
เก็บเก็บของให้เพื่อนดิเฮ้ย
ไอ้ควายกูบอกให้มึงวิ่งไวๆกูบอกให้มึงลดน้ำหนักกว่าเหี้ย
<laughs>
ไอ้เชี่ยนี่
เอา
หยอก
เตะมันออกตีดิ
วิลลี่
หยอกหยอกหยอก
เป็นไงแฟลชไรเดอร์
กูไม่ใช่มึงน้ำหนักเยอะมึงวิ่งไม่ทันน่ะ
ไม่ใช่ทำไมมีแต่แฟลชไรเดอร์วะ
ไม่ทันเหี้ยอะไรนี่เล่นในเกมมึงอย่าเอ๋อดิไอ้สัตว์
อ๋อโอเคมันไม่เกี่ยวกันเหรอ
อันนี้ขอขอซื้อนี่ก่อนกัน
ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย
โอเคโอเค
เฮ้ยอย่าไปให้
เอาใครเก็บห้าสิบ
นี่เก็บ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 
เนี่ยเขามัน
กูไปอ่ะ
เพื่อนน่ะเก็บไอ้เช่นนั้นน่ะเก็บไปกูไม่ได้เก็บ เก็บไปตั้มตอนนึง ตัวตัวตัวตายเพื่อน ตัวตายตัว
สวยไอ้เหี้ยคมจริง
ไป
มันใครมันจะไหวเหี้ยไอ้กาไอ้เหี้ยมีแต่พวกควายเยอะพวกกระโหลกเหี้ยเนี่ย
นี่มันตัวตึง ไอ้ไอ้แต่เสียงมันเหมือนสตรีมเมอร์เลย โอ้โห
โอ้โห
โคตรเจ็บ
ก็ไปทำอะไรกู
ใครจะไปเก่งเขาแม่มึงไงฮัลโหล
โอ้โห
เดี๋ยวมากูแดกไข่เจียวอ่ะ
แม่มึงเก่งที่สุดในโลกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยรีบร้องมึงเป็นตุ๊ดไปเนี่ยมึงเหมือน
กูวิ่งแล้ว
แม่มึงเก่งที่สุดในโลกแล้วไอ้เหี้ยใครจะเก่งเท่าแม่มึง
ตุ๊ดเลยอ่ะ เป็นตุ๊ดไปเนี่ย
โอ้โห
อ่ะ แล้วก็กูเป็นเพศเดียวกับแม่มึงอ่ะไอ้เหี้ยโทษทีละไว้ตัวเองวันนั้นแม่มึงก็ไปเอาผู้ชายกับกูอ่ะฮัลโหล
เอา ไอ้เหี้ย เอา อย่าเล่นแม่กันซะแล้ว
เอาตายแล้วเหรอฮัลโหล เอาพูดดีพูดดีฮัลโหล
ตาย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 
สวยสวยสวย ไม่ใช่เนี่ยเจอกูกูบอกเลยกูไม่กลัวด้วย
ไอ้ต้อมได้สไนกูคือไม่ต้อมไอ้เหี้ยคุณนึกคุณนึกว่าพวกเราไอ้เหี้ยกูมานั่งแจกข้าวอยู่ไอ้สัตว์ข้างในกูต้องสองกระบอก
ได้ได้ได้ เมาดิเมาดิ
ช่วยช่วยดิเพื่อน
อยู่ไหนข้างในปะ ต้อมเข้ามาข้างในต้อม
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เพื่อน
เฮ้ยช่วยเพื่อน
ต้อมดอกไหนต้อมเออช่วยทำอะไรต้อมต้อมดอก
ตายตายตาย
สวยเพื่อนไอ้เหี้ยเกือบ
สไนกูดิ
เจ็บเจ็บ
สไนสองกระบอกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยยิงตัวไม่ตายต้องยิงหัว
ปืนคนหนึ่งกระบอก
มันมันไม่ได้
กูไม่ให้
เฮ้ยให้กูกูไม่มีคนเล่น
ของ เฮ้ยกูโดน
โอเคกูอ้อมเลยเพื่อน
โดน
ตายตาย
งานนี้
สวย
ตายตาย
เฮ้ย
เฮ้ยยี่นี่โป
เหี้ยคมจัด
แหมเฮียตอนนี้เฮียนั่นเก็บหมดไม่ว่ามันเลย
<laughs> นี่ไงกูขอคมบ้าง
เข้าไปคนมากระบอกหนึ่งดิไม่มีคนเล่น
ขอคมบ้างไอ้เหี้ย
เข้ามาข้างในเลย
ยิงแล้วเนี่ยเนี่ย
ไหนวะ
ครับ
ตรงนี้มันจุดเกิดแล้วเปล่าวะกูเห็นแม่งวิ่งมายิง
เออมันมันเกิดใกล้หมดอะเล่นตรงไหนก็เกิดใกล้โปรเทคนานด้วยเติมเนี่ย
เฮ้ย
แอดแอดมินมันไม่แก่อ่ะ
เออว่ะ เอ้า ไอ้เหี้ยอ๋อพูดถึงกูปะเนี่ยแอดมิน ไอ้ไฟกูกด เอฟ เก้า อยู่ปะเนี่ยไม่ใช่ละ
เล่นมาร์เก็ตดีกว่ามั้ง
ว่ามันแหลกกันแหลกแหลกกระตุกกระตุก
ตัวตายต้อมเฮ้ย
เฮ้ยอยู่อยู่หลัง
โอ้ยไม่ไหวแล้วไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยมันเหิมเกิมละ นี่ไงเอาไปหนึ่งหัว กูเห็นนะอันนั้นอ่ะ
หน้ามือต้อม เจอเลย
กูเห็นเลยสองหัวไป
ตายตาย
ไอ้เหี้ยนะเอาอีกหัวหนึ่ง
มันเกิดนะต้อมมึงดูดิ
สามหัวไป
จุดเกิดชัดเจนเลย
เอ้าไม่สิใหม่ตาย อ๋อเจอละ
เฮ้ยเฮียต้อมมึงยิงไม่โดนเหรอวะ
เออไม่ไม่แม็กชักไอ้เหี้ย
เอ้ยอ่ะ
มาดิ มาดิ
เหมือนเพื่อนดิมันวิ่งมั่วตัวทั่วเตียนแดนเลย
เอ้ยแม่งเวอร์เฮียมันยิงเสร็จปุ๊บแม่งวิ่งเลย
ยิงอยู่เพื่อนยิงอยู่ยิงอยู่
สวยเพื่อน ยิงไปโดนเลย
เอาดิช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิกูมาแล้วเพื่อน สวย
ตัวนึงตัวเต้นอ่ะ
เอากระบาล
ตัวตัวนี้เหลือตัวเต้น
สวยตัวเต็นแล้วก็ตัวหลังเราด้วยเพื่อน
กูเจ็บ
ไม่เป็นไร นี่เอาไปหนึ่งหัว เอาไปหนึ่งตัว
ตาย
ข้างหน้ามึงเพื่อนตรงโบสถ์ สองตัวเลย
นี่มึงอย่าตายนะมึงตายนี่มึง
เอาไปหนึ่งหัว
ตายตายอีกเฮ้ยกูโดนกูโดนมึงกูโดนมึง
เอาไปหนึ่งหัว
ตายตายตาย
สวย ในโบสถ์ในโบสถ์ในโบสถ์ อยู่หลังบังเกอร์แตก
เพื่อนเราตายเหรอ
อืมไอ้ต้อมกูแตกเก็บของกูด้วย
โอ้ยเหี้ยโง่เอ้ย
โอเค
คือไม่โดนเลยเฮียมึงชมกูอ่ะมึงบอกกูคมเกินกู
โอ้ย
กูเล่นไม่ออกอ่ะ
เพื่อนมันได้ของหมดแล้ว กันหน้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป
เมื่อเอาสไนออกมาปะ
เอาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเก็บดิเก็บดิเก็บดิ
ดูให้หน่อยดินั่นน่ะตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะมันเอาสไน
ไม่
ไม่ไม่ไม่มึงเก็บไว้กูก่อนเดี๋ยววิ่งไปเอา
มาตัวเนี้ย
ชิบหายละ
ตัวเนี้ยสไนมา
แต่ไม่เหมือนคนทำคลิปเลยว่ะใช่ไหมอาชนะปะวะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยเนี่ยเยเยเยมีอัศนามาเยมีอัศนามาเพื่อน
เออไอ้เหี้ยอาร์ตเนี่ยว่ะ
เอ้า
เข้าก่อนเข้าก่อน
ชิบหายแล้ว
อาร์ตอาซูนะ ว่าอยู่แม่งยิงเป็นโดด อาร์ตเราขอหน่อย
<laughs> เอาไปหนึ่งหัวเก็บเก็บเก็บ
เสือกเปล่าเสือกเปล่าเสือกเปล่า
สนายสนายหัวตัว
กันเราเสือกเปล่า
เอาอีกไหมเอาอาสไนอีกอะกระบอกเนื้อ
เอาเรามาเหอะ
เก็บให้เพื่อนเล่นเด็
ไม่ให้
เล่นเลยเล่นเลยไม่ไม่เล่นสไนไหม
มันยิงไม่โดนเนี่ยตามันมีอยู่เล็กอยู่นิดเดียวเองมึงเราไปดู
อ่ะ
stream เลย
<laughs> อะไรนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่
ตาตามันเล็ก ไม่หยอก
เฮ้ยเอ้ยโอ้ยสไน
เฮ้ยเอ้าเอ้า
แตกแตกแตก
เอ้ยสวย
เฮ้ยกูยิงแตกกูยิงแตก เฮ้ยเฮ้ยเอ็กซ์ตัวร้ายอาชนะ
มาดิ
เฮ้ยตัวนี้
เข้าตัวแล้วเพื่อน สองตัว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 
กบคลิปนะโซ ดูโอกับเด็กในเซิร์ฟชิวๆ
สไนสไนแต่ตรงนี้ โอ้โหกูเห็น
เฮ้ยกูอะไร
ช่วยด้วย
สไนอยู่นี่สไนอยู่นี่ เพื่อนหลังมาหลังนี่
แตก แตก
อยู่กูเนี่ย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 
ตัวแล้ว แตก
เจ็บ
อีกตัวหนึ่ง
อาชนะเก็บสไนด์หน่อยดิตรงเต็นท์น่ะไม่ต้องเก็บแล้วเดี๋ยววิ่งไปเก็บเอง
แตกหัวหัวสี่หัวห้าหัวหกหัวแปด
ไอ้เหี้ยแม่งกูว่าอีกจังหน่อยก็ลงคลิปแล้ว
อย่าเก็บอย่าเก็บกูเก็บเองเอ้า
แตกหัว
ของกูของกูบอกนึง
เฮ้ย โอ้ยเหี้ยมึงเห็นก่อนกูเก็บได้
หัวกระบาลอีกตัวหนึ่ง
กูเห็นเอ้ยมันมามันต่อยต่อยต่อยครับ
อ่ะ เฮ้ยมันมันเอาของตอนไหนเยอะแยะจังวะ
ถอยแล้วเพื่อนช่วยกู
เอาดิเอาดิยิงอยู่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 เจ็บมากเจ็บมาก
ยิงไม่โดน
ให้แตกกูระกูแหลกเลย
แตก มาดิไอ้เหี้ยกูอะ
พี่อาร์ตพี่เก็บของมันดีไอ้พี่อาร์ต
ไม่เก็บให้หน่อยได้ไหม
ไม่เก็บไม่อยากเก็บไม่อยากเก็บของไอ้ควาย
เอา
โอ้ยเหี้ยเอ้ยมึงจะเถียงกันทำไมมึงเก็บให้กูก่อน
หายแล้วเอาเก็บเก็บแต่สไนแล้วกัน
ไม่กูไม่อยากเก็บพี่อาร์ตเดี๋ยวกูโลภเดี๋ยวกูนอนดิสโพอะไรเชี่ย
เอา
มึงเก็บของกูดิดไปแล้วมึงค่อยมาแบ่งกูทีหลัง
ไม่แบ่งเว้ย
<laughs> ไอ้เชี่ยกูโคตรคม
ไปมึง ทีอัตนะเตะมันออกตีเลย
เข้าหัวกับบาล
เฮ้ย
เว็บซีเว็บซีตัวจริง
ไอ้เหี้ยนี่แม่งได้เดฟมาหรือเปล่าวะ
โอ้โห
เว็บซีตัวจริงพี่น้อง
ไม่ตอนแรกอะได้แล้วแต่ว่าแป้นพิมพ์หกสิบเปอร์เซ็นต์มันกดเดฟไม่ได้ก็เลยเอาออก
เฮ้ยแล้วมีใครเก็บของกูยัง
<laughs> เย้
เขาอะเก็บไปหมดแล้ว
หัวกระบาล
แม่งโอ้ยเหี้ย ไป ย้ายเซิร์ฟพี่ย้ายเซิร์ฟด้วยดีด้วย
ไปไปไอเอาสไนไปไอ้หนุ่ม
เออ drop ดี drop ดีเดี๋ยวเก็บเอง drop เออเออเออ
ข้างหลังอีกตัวนึง
ยิงดิยิงดิยิงดิ
ยิงไม่โดนเลยดิ
เดินตามคนทำคลิปมาไม่กัดเว้ย โอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ตัวตัวสวยแจ๋ว
เฮ้ยดีดีหาที่ดีดีวะกูอยากออกแล้ว
สวย เอออยากดิดเหมือนกัน
อิ่มแล้วเข้ามาเก็ตด่วน
<laughs> มาเก็ตมาเก็ต มาเก็ตใหญ่ๆอ่ะ
เก็ตเว้ยมาเก็ตเว้ยมาเก็ตเว้ย
<laughs> มาเก็ตเว้ย เฮ้ยเสียงตีนเสียงตีนอย่าเพิ่งดิด
กู
อ่ะ
เฮ้ย
ก็มานี้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็สนุกมากนะผมยิงคมมากเลยแนวนี้โอเคก็เอ้ยเซิร์ฟเวอร์นี้นะไม่ใช่แนวนี้ฝากติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้เจอคลิปอะไรต่อไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ลาก่อนเนาะ